เปาแล้วโอ้ยเปิดเช้าเปิดบูชาอ๋อมีคลิปไน่อยนะเพิ่มเบากว่ามนนี้สบายดีพี่งสวรสดีครับอเจียนสีว่าควันแล้วมันจะจะไปคายแสหน่อมันี่เออตามตลาดมันบ่ Tập tàu tạm ngàn bọn Ừm à, ờ... Mình có số khoản hàm Hàm được đấy Chị là cho anh Ông cho chị lừa anh ơi

อันน้น้ยังนิ่มหม่แจ้างบนิหมเขาเด่าที่เขาเาแบบน้องสาวกัน้องเดาเรื่องกันส่วนไปสวรรค์ของบ่บ่อบ่อแมวแมวข้าเพื่อขายเพียงยาายเพียงสวรรค์อเนี่อหนดอยม่ได้ยกไดเม่องเลยกับใบนะจ๊อ chắc chỉ họ em đây hoặc là cho chị cái bay vào chậu của nó bay ăn các bạn mua luôn bỏ mỏ của rồi có, có lọt bay nó bay ăn tăng ngan bún là cái ngan ăn vặt mà làm gì bỏ là nặn cái bay rồi Rồi rồi. ไปแล้วนี่จะไปไปหัวแค่นี้ไปจุกได้แบบี่เลยหงายแล้วพี่น้องออกตลาดอะไรไว้เลยดูค่อยพอไปตลาดนี่มีปั๊ปุงพี่น,น,น้อ,นอง,งเป็นตลาดจีนน้องคนจีนแต่ก่อนเดี๋ยวนี้คนไทยพี่น้อง

หายดเลสิได้อะไรสบายดีพี่น้องเป็นไรแล้วออกเลยบ่ไปเลยเราแบบไปขายตามตลาดนัดหลักการงานงานออกเลย อันนั่นอันคันสิไปผัดสิปป้าห่านไรแบบค้าห่านค้าห่านกับบุมเฟต์ถือเนาะสมุดแ่าไปเดือนหนึ่งกับทวไดแสนสมุดแบากล้ามากอ่ะค้าห่านทวได้ล่าไงยังว่าเนี่ยคือยังเน่ยคือถ่ายทัวร์ไดยังว่าเชือแม่ผู้ต้นเผาเนี่ยแหละจเยเออะไเสือกันเนี่ยนี่ได้บัมากบอกเป็นหนองเป็นนวมเด็ดบ้าา กับว่าผัดท้าห่านอี้าห่านกับเดือนหนึ่งเท่วแดงเจ็ดแปดแสนเลยอันปัดมาผัดสมมติไปสามเดือนซะผัดถล่าแรละแล้วผัดเป็นหนีซื้อมานั่งนะมันก็บพอได้คายแล้วก็ไปอออันนี้น่าคก็สิคายว่ได้แล้วลัะอย่างไปไปเราไปได้ยุ่งคอนเสิร์ตสองสามครั้งน anyway ี่ได้ับนีานานเขา่องค้อนมานี่ขามเซ่ไว้มัน สี่บลอกโนขนาดบริกามเซ่กันเนเมื่อยชิตาขามยวิขเซ่คือมูนี่ตายกับขาดแหงๆน่ยไปในอะไเงินไดจะได้ขายไดกำไรหลกำไรกับได้อยเื่ขายอันเขาเคยว่ายูยุตลนาคด้ล่ัว้านบเจ้ากันเนาะ คนแหละมันก็ต้องดิ้นร่นไปเรื่อยละกำลังกำลังยังมีแห้งอยู่เราก็ดิ้นร่นไปเรื่อยข้าวนเมือไงกำลังลนูเต่าอไปบ้ได้เมื่อเอาวไปเอียนไปแจ็คกันเลยเอ่อเมื่อกี้เราอยอกไปเอียนอยู่อ้ายนะเพื่ออะไรแก่ะวะเอียนไปน้ำบ่ออจะอยู่ขายอันเครื่อนโซจีนนี่บ่เราอ่ะจะอยู่ขายเครื่อนโซจีนบ่เราอันนั้นอ้ายแล้วเาหยอกไปเอียน นี่แค่หักอันเปลี่ยนเปลี่ยนเจ้าของแล้วพี่น้องตลาดนี่อ่าเป็นคนไทยแล้วมาเห็ดบบบน,นี้มาบริหารบบบน,นี้เห็นคนไทยเขาจะมาเก็บเขาจะแปลว่า,าบบขายให้เรียบร้อยเลยนะได้เมื้อไรคนจีนขายให้คนไทยเรียบยญญร้อย,ยแล้วเซ็นสัญญาเรียบร้อยแล้วมีแต่ส่วนไทยยังติดหนี้คนจีนแล้วก็มาเก็บซีหามือ่อหาพันขี่แล้วก็เก็บลายดอกแล้วได้ห้าซีหายซีหายก็หายไปหายเลยยากนี่ตลาดนี้ขี่ปั๊บปุ้งใหม่พี่น้องพี่น้องแบบนี้ คนไทยผลิมาเห็ดไ้ใหม่เมถ่อานอ่นเจ้าของเพิ่นเลยทามเจ้าของตลาดเพิ่อนเนาะใส่กระจกนะตัวกจกโจกแบบห่านให้หั่นมันเขาหัานได้ก็เขาขั้นไหยกระจกก่อนคอยว่ามันยันลูกค้าบวกกัเขาบอกขั้นใส่ก็ใส่เมื่อคุนเด็กน้ใส่ก็ใส่แต่ตีเป็นแนวหนึ่งมันนับวุ่ยางยายนะเขาตื่นมาเขากระขายลดอือย่ากมืยอย เงียบวุกบ้านนี้เงียบเลยนบ้านนี้ก็ได้เงินงเงน่เงินกบ้านนี้บ้นวันินนี่เขาจะลงเสบานะเขาจะตื่นเศร้าแล้วเขาจะก็นอนเหมนผู้ซื้อผู้ใเขามาลงที่เบาลงใน เรตื่นเศร้านอนตื่นเตรียมของเตรียมยังแต่เศาใ่าวันอาทยนคนไรผวาขับขึงเียนดิจาาูมาซื้อื่นพ่อแล้วมอนซุกกับพางเึงต้นแรกแล้วเน่งเฮียนเขาเจาเรืเฮียนมาคันัะก็เ้าวัอาทิตย์นพี่นอนเยยนอนหนงน้ผัดนเดโงกูจะ พอเขามาสิลินโทรศัพท์ต่ออยได้ป้าจะมาพูดไปได้พูดเมื่อยเลยเจ้าอันแนบเบิ้งพัดว่าแบบว่ากลนบ่นอนน้ำลายเฮยอยูอย่เว้ยตรไข่ขอันไขอ่ขอ,อย่างนอนแห้งวันนี้ข่อยเข่านอนชองเถื่อละไรกิะวิดะนูปัดจักนั่งน,ำน้ำไหนจักกนอนน,ำน้ำเนียวก็เลยตัดสินใจไปนอนซะคือนี่นพันต้มใส่อันน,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 น้ำมาหน้าหน้าองุ่นเนาะ ืจะแสดมาข่อยบอกินสินบอกคร้เาจะไปสู่งไปสูซีนอัน้นหาอันไท้าดนเมื่อบ้านได้ตั้งแมกลมาย่นประยัวก็ได้ีโทสั่งเขาเขาเขื่องว่งบ้านตะเล้งเกียงเหรอตะเล้งบอกโอ ขอซื้มาบ้านใช่มเอาตกันอยไ่เาอยฮล้นองใครช่อยก็ได้อยู่น่งซอยากไปเยนอยากไปซมีเวลาก็พักพอนนอนพักพอนเปดสีนอนลูกแง่งพี่นองไง เบิงบ่งเบิง่งผู้เบิ่งอัน,นวิดีโอวันแรงกินทอดแล้ววันนี้อยากคั่นอยากอันเห็นหุ่งล้วบ่ย่างเหรอจ้ะเห็นแล้วคือบ่ย่างน้มามื่อแบบไหนกันย่างสองเดือนไปเอามือเขามาเนี่ยนะเราตับผับตาอะไรเอามือเขามาในบ้องตาเลยบางคนกับสามเดือนได้เห็นแ,แ,แต่บางคนบางคนกับสามเดือนพอเด็กหน่อยแต่ละคนแบบมันสิบอค,คือการกห้ามห้ามแต่ละคนตามันสั่นแล้วมันสิเห็นซ่า ไอ้แบ่งดเดือนเดือนปลายก็เห็นลหล้ยหลาเพราะว่าไอ้แบ่งเราเราคนตายย่าไอ,แอ้แบงเนี่ก็เห็นแล้วเราขับตาเอามือเขาไปเราขับตาไก่ภาพภาพตาหนะน้าหยอกตรงหัวอันนี้ยงงังเลืองอยู่ยังพ่เห็นหัวอะไรไหนบออเออหัวหัวหัวดังองีกอาบน้่าอ่า,อานแต่ประเดิสดื่นนะเนาะอาบน้เราสบายเัาตกเนายากระแพงแพ้งราได้สู้ได้หนึ่งกับวันได้ได้ห้องยู่กาก้าผาดปะ เนี่ยมันมีแพงกับแพงอะไรอรอเนาะแล้วเอาละพี่น้องคลิปนี้ก็ษตรข้ขอจบลงไม่สำหรัจพี่น้องเดีอวเพราะในชิมหน้าอีหนึ่งกับขอบพระคุณของสุวที่ติดตามชมเนาะคลิปไก่กับบุกข่อยลงพี่น้องให้ลงไปกับติดแดงวานนี่ติดแดงไก่กระโดดหมอกเลยลงซองเถื่อติดแดงซองเถื่อไอ้คือติดแดงโมโหเพื่อนเป็นอะไรส่วนไม่อยากติดเนาะบ๊เรื่องอะไรเด้ ไก่ก็เลยหลบหมอกละเนื้อหนึ่งกระตีดกระตีสนีไงไก่ก็เลยแบบแบบยามันมีปัญหาเนาะที่ขันน้ำแก่เนาะอย่างเนาะไก่ก็เลยหลบหมอกซะแล้วพี่น้องคลิปนี้ก็ว่าไงคือปิดเนาะเขาจะปิดห่านไว้เนาะตื้ห่านใหญ่เนาะห่านมันมันเขาจะหยู่อยู่นี่ในมันบวายเนาะเขาจะคลายบวชได้คลายบ่ได้เนาะพี่น้องเขาก็เลยไป จับได้ฉินไปมือไหสาเมดีไปงายดี๋ยวือสาอยู่พี่น้องอ้ดีจพี่น้องจ้าสบาย